คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับเรายังคงพาน้องหน้าไม้นะครับน้องหน้าไม้หรือนักพลธนูนักธนูเนี่ยนะครับ มาพบกับคุณผู้ชมอีก คลิปหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะพาไปดูเมนูสนับสนุนเมนูที่7นะครับต่อจากคราวที่แล้วคือเมนูลึกลับนะครับ เมนูลึกลับเนี่ยก็คือไอ้เขาวัวเนฟารีนี่แหละที่เมื่อกี้เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราผ่าน เนี่ยเราผ่าน quest หรือผ่านเขาเรียกอะไรผ่านภารกิจเขาวัวเนฟารีเนี่ยถ้าเราผ่านไปได้เราก็สามารถจะไปปลด อะไรล่ะ ไปปลดอะไรไปเพิ่มเลเวลนะครับไปเพิ่มเลเวลนี่เลย อันสุดท้ายเลย ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์นี่ครับ จะไปเพิ่มเลเวลของศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมครับแตะไปดูรายละเอียดนี่ครับ ศาลเจ้าศักดิ์สิทธิ์เขารอเราไปทำภารกิจเขาวัวเนฟารีนะครับ ให้เสร็จสิ้นนี่นะครับเนี่ยก็คือเนี่ยเขาวัวเนฟารีนี่มันก็อยู่ในหัวข้อลึกลับนี่นะครับหัวข้อลึกลับเนี่ยฮะแล้วลึกลับนี่ไม่ให้มีแต่หัวไอ้เขาวัวเนฟารีเดี๋ยวต่อไปมันจะมีมาเยอะเลย นะฮะมันจะมีมาหลายๆอย่างนะฮะ นะซึ่งแต่ละภารกิจเนี่ยก็จะมีผลในการพัฒนาตัวละครเราทั้งสิ้นเป็นผลการสนับสนุนนะครับ ผลสนับสนุนตอนนี้ที่กระดิ่งมีอะไรมาเตือนนะเราแตะไปดูนะครับ ที่ระฆังเตือนนะครับระฆังเตือนคุณสามารถรับรางวัลสำเร็จได้แตะไปเลย อันนี้เป็นรางวัลของความสำเร็จนะครับ นี่รางวัลความสำเร็จรับเลยป้าบ นี่นะครับแล้วก็ส่วนเรื่องของความสำเร็จเนี่ยมันจะมี2รายการนี่นะครับมี2รายการอีกรายการนึงก็คือความสำเร็จรายวันความสำเร็จรายวันนี่สำคัญมากเลยนะครับนี่เราทำครบไปแล้วเพราะว่า ความสำเร็จรายวันพอเราทำถึง5เนี่ยเราก็จะได้หีบสมบัติ ซึ่งได้ของดีนะครับหีบสมบัตินี้ได้ของดี1หีบ แล้วก็พยายามทำให้ถึง10พอถึง10เนี่ยนะครับอันนี้ไม่เป็นหีบสมบัติแต่เราจะได้น้ำ เม็ดยาบำรุงกำลังเพิ่มค่าประสบการณ์นะครับเพิ่มค่าประสบการณ์ 100% เป็นเวลา1ชั่วโมง ช่วงเลเวลไม่ถึง40เนี่ยเราจะได้3แผงนะครับ ได้เม็ดยาเพิ่มพลัง EXP 3แผงนะแผงละ1ชั่วโมง แต่ถ้าเลเวล40 up เนี่ยจะได้4แผงแผงละ1ชั่วโมงเพราะฉะนั้นต้องเข้ามาทำภารกิจตรงนี้นะครับเนี่ย ด้านนี้ให้เสร็จนะครับเนี่ยทำให้เสร็จ อันไหนที่ทำเสร็จแล้วมันก็จะแจ้งเป็นอย่างนี้เป็นรูปสัญลักษณ์ว่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วแต่เป็นภาษาจีนนะครับ เป็นภาษาจีนก็โอเคส่วน ที่ยังไม่ได้ทำมันก็จะเป็น เป็นแป้นอย่างนี้นะครับเดินเดินแต่นี่เราครบ10แล้วเราทำไม่ทำก็ไม่เป็นไรแล้วเหลืออีก2อันนี้ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ทำก็ได้ นะฮะโอเคทีนี้ มีอีกเตือนอีกอันหนึ่งอะไรเอ่ย อุปกรณ์ที่ตรวจสอบคุณสมบัติได้เตือนเราก็แตะไปดู อะไรล่ะ หน้าไม้เราก็ตรวจสอบคุณสมบัติไปแล้วอ่ะ ไปดูเช็คที่ไปลองเช็คดู อะไรเอ่ย ถุงมือ เราก็ตรวจสอบคุณสมบัติไปแล้ว นี่ครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันยังไม่ถึง4เราก็เลยยังไม่ตรวจเฮ้ย อ๋อเสื้อตัวนี้เราถอดออกเพื่อเราใส่เสื้อพื้นฟ้าไปนะครับเสื้อพื้นฟ้าก็ นี่ครับ นี่ฮะระบุคุณสมบัติเพิ่มเติมไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เป็นสีเขียวหมดเลย สีเขียวหมดเลย นะครับสีเขียวหมดเลยไม่ดีเลยไม่ดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเราจะไประบุอีกทีเนี่ยเราจะต้องใช้ darksteel เนี่ย 2,000 2K นะครับ 2K เรามี 47K ใช้ 2K อย่าเพิ่งเลย นะฮะอันเนี้ยพอใช้ไปก่อนพอใช้ได้ไปก่อนนะครับเราไม่ได้เน้นไปตีกับใครนะภารกิจสำเร็จแล้วนะครับนี่ภารกิจสำเร็จ รับรางวัลเลยนี่ ได้น้ำอมฤตไป1ขวดนะภารกิจต่อไปนี่แตะตรงนี้ก็ได้นะครับ ภารกิจต่อไปนี่เป็นภารกิจธรรมดาใช่ไหมครับ แต่ละเมนูเนี่ยมันสามารถที่จะโยงกันที่จากเมนูมา เมนูที่มาอยู่หน้าเดสก์ท็อปหน้าจอนะครับกับเมนูหลักที่อยู่ตรงไอ้เครื่องหมายบวกมุมขวาบนมันจะสามารถมาถึงที่เป้าหมายได้เหมือนกันภารกิจเหมือนกันใช่ไหมครับ นี่ จะพาให้น้องไปรับภารกิจนี้ดีกว่าเนี่ยไอ้นี่ก็ใช้เยอะนี่ครับ เนี่ยไอ้น้ำอันนี้ครับเนี่ยน้ำศักดิ์สิทธิ์อะไรเนี่ย รับภารกิจไปเลยน้องหนู นี่อันนี้ใช้เยอะนะครับรับภารกิจไปแล้ว ทีนี้เราก็ไปดู ที่เมนูบวกต่อไปนะจากเมนูลึกลับนะครับเป็นเมนูที่7เมนูสนับสนุนที่7ก็ไปดูเมนูงานเป็นเมนูสนับสนุนที่8เนี่ยนะครับ นี่เมนูสนับสนุนที่8แตะเรื่องงานเข้าไปเลยพอแตะงานปั๊บมันจะมี2แบบมีภารกิจรายวันกับความสำเร็จเราแตะที่ภารกิจรายวันก็คือมาขึ้นอันนี้นั่นเองที่เมื่อกี้เราเข้ามานี่นะครับนี่ ก็เข้าที่ภารกิจนั่นเองนะครับ นี่นะฮะเพราะฉะนั้นอันเดียวกันนะครับ สามารถที่จะเข้าไปในเมนูเครื่องหมายบวกก็ได้หรือเข้าไปที่ตรงนี้ก็ได้นะครับรูปแผ่นกระดาษเนี่ยนะฮะรูปแผ่นอะไรนะ รูปแผ่นกระดาษหรือแผ่นผ้าที่เป็นม้วนๆในแบบโบราณนะฮะ เนี่ยเป็นเหมือนบรมราชโองการอะไรอย่างนั้นนะครับแผ่นราชโองการในหนังจีนนะ เนี่ยฮะอย่างนี้นะครับ ก็เข้าได้ทั้งสองทาง เนี่ย น้องหน้าไม้ผ่านประตูมิติอีกแล้ว รอสักครู่ครับ ปื๊ดไปแล้ว ผ่านประตูมิติไปแล้วนะครับ โอ้โหไกลจังเลยเราเร่งเดินทางเลยนะครับมันไกลอย่างเงี้ยแตะเร่งเดินทาง มีใบเดินทางใบวาร์ป67ใบเอาแตะ1ใบเร่งเดินทางปั๊บวาร์ปแล้วนะครับนี่คือการวาร์ปครับปั๊บโดยใช้ใบผ่านทางหรือใบวาร์ปนะครับ1ใบ ต่อ1ครั้งเพราะฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ อย่าไปใช้ทีนักนะครับเดี๋ยวมันหมดเอาไว้ใช้เวลาจำเป็นนะครับไว้เวลาจำเป็น ใบผ่านทางนะครับ เข้ามาหุบเขาแปะก๊วยนะครับ นี่ มาโจมตีอะไรเนี่ยเอาชนะอาราคี เนี่ยเอาชนะอาราคีเนี่ยเข้ามาที่ภูเขาแปะก๊วยย้อนมาเลยอ่ะในขณะที่ น้องพลหน้าไม้กำลังไปทำหน้าที่เราก็เข้าไปดูที่เอ๊ะ ระฆังมันกระพริบแวบๆอ๋อหมายถึงว่ากำลังทำงานไหม เข้าไปดูที่เมนูเครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะครับนะเป็นเมนูที่8นะครับเมนูสนับสนุนที่8แล้วต่อไปเป็นเมนูสนับสนุนที่ 9นะครับ เมนูสนับสนุนที่9เนี่ยเอาไว้คราวหน้าดีมั้งจะได้พาเข้าไปจริงๆเลยโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเมนูสนับสนุนที่9เนี่ยนะครับ ในแถวที่3จากข้างบนลงมาเนี่ย แถวที่4สินะฮะแถวที่4เพราะว่าแถวแรกเนี่ยแถวแรกมันเป็นเมนูพัฒนาตัวละครใช่ไหมครับ แล้วก็ แถวล่างเนี่ย แถวล่างเนี่ยแถวที่2 3 4ลงมาข้างล่างเนี่ยเป็นเมนูสนับสนุนตอนนี้เราเมนูสนับสนุนเรามาจ่อไว้ที่ เมนูสนับสนุนแถวที่3นะครับพอท่าน เรศตระกูลสงครามนะฮะโอเคครับเอาไว้คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขครับสุขสนานครับเก็บรวบรวมเหรียญ draco นะครับปลอดโรคปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ